โอเค พร้อมยังครับ
มาด้วยกันไหม
พร้อมยังครับ โอเค
จะมาอยู่เคียงข้างกันไหม มาเลย ตัวไอซ่าเองตัวจิ๊บเองนะคะ อย่างหนึ่งเลยที่ใช้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็บอกทุกคนอยู่ตลอดเวลา ใช้ความสุข ความสุขต้อนรับทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ รอยยิ้มต้อนรับทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้
อุ๊ยเขาให้สองหรือเปล่าว่าแบบ
คิดบวก ต้อนรับทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ที่เราปรารถนา คิดให้น้อย สนุกให้มาก ลงมือทำให้เยอะ บางคนก็อาจจะเคยได้ยินคำที่ซาจะพูดตลอดเวลาว่า คิดน้อยทำมาก คิดมากทำน้อย ไอซาเองเป็นคนหนึ่งที่มาจากแม่ค้า ขายข้าว เปิดบริษัททัวร์ ไม่เคยทำธุรกิจนี้มาก่อน เราไม่ได้เก่งในด้านนี้ เราไม่ได้มาปุ๊บแล้วก็มาจับไมค์ที่นี่ เราไม่ได้มาปุ๊บแล้วเราก็มาแตะรายได้หลักล้านแบบทุกวันนี้ ไอซาเป็นคนหนึ่งที่เคยนั่งแบบนี้ แค่วันที่ไอซานั่ง ตาไอซามองทุกคนบนเวที โดยไม่ละสายตา และคิดอยู่ในใจและจดจำอยู่เสมอ ฉันต้องเป็นแบบเธอ ไอซาเดินตามตามระบบที่เขาวาง ไอซาเดินตามครูโค้ชทุกครูที่ท่านขึ้นมาแบ่งปัน ถ้าไอซาไม่ตัดสินใจ ลงมือทำ ถ้าไอซาไม่ตัดสินใจเรียนรู้ในระบบ ทำตามระบบในวันนั้น ก็คงไม่มีวันนี้เหมือนกัน แน่นอน กว่าที่ซาจะยืนตรงนี้ได้ ถ้าไม่มีผู้เปิดโอกาส และครูผู้สอน ตั้งแต่วันแรก ยันทุกวันนี้แทบทุกวินาทีที่ระลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่มีไอซับเหมือนกัน ขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชปอค่ะ ไม่รู้ว่าดุไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรดื้อสำหรับท่านบ้างหรือเปล่า แต่ที่แน่นอนว่า ถ้าเรายังไม่ได้เท่าท่านก็แค่ทำตามท่านจริงไม่จริง ครูโค้ชอีกหลายครูที่จะติดตามเลียนแบบทำตามสอบถามและปรึกษาอยู่ตลอดมาในระยะเวลาสามปีกว่าที่อยู่ที่นี่ ครูโค้ชพี่น้ำมนต์ค่ะ ครูโค้ชอดัมซันมา ครูโค้ชบักกรีพี่กบ ทุกครั้งที่มีอะไรต้องปรึกษาที่นี่อาซาปรึกษาได้ทุกคน แล้วทุกคนพร้อมช่วยจริงๆ แน่นอน กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นอกจากครูโค้ชแล้ว เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เราไม่ได้ทำคนเดียว ทีมงานที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมาตลอดมา ไม่ว่า ไม่อยากร้องอะ ไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แต่เขายังยืนหนึ่ง และอยู่กับเรามาตลอด ขอบคุณโค้ชมีมีอะไรล่ะโค้ชพี่นิว โค้ชพี่โฟม พี่นุ่นนะคะ แล้วก็โค้ชน้องๆ รุ่นใหม่หลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นกาด้าแมซูน้องดี้นะคะ โค้ชอุสนาซาฟารี เอ่อ นีลาแบบเปงนะคะ แล้วก็กะดาแบบดีที่อยู่เคียงข้าง รวมถึงโค้ชน้องๆ รวมถึงพวกเราทุกคนที่นั่งนี้ขอบคุณมากไอซ่าเชื่ออย่างยิ่งว่าถ้าวันนั้นที่จะนั่งเรียนแบบพวกเรา มานั่งแบบนี้ แล้วมาด้วยการที่ทำตามเขา แล้วมันทำให้ไอซ่ามาถึงจุดนี้ได้ ไอซ่าโคตรเชื่อว่าแคมป์นี้ระบบที่นี่ของบริษัทนี้ที่มีท่านประธานและท่านรองประธานที่สุดยอดแบบนี้ พาพวกเราถึงฝันได้ทุกคนจริงๆ คนที่แซก็อยากขอบคุณมากที่สุด ก็คือคนข้างกาย ถ้ามาอยู่จุดนี้ เขาไม่เข้าใจเรา เราไม่เข้าใจเนื้องานระหว่างกัน ก็คงไม่ได้สำเร็จขนาดนี้แน่นอน ขอบคุณนะ
จ้ะ
พูดอะไรหน่อยนึงสิ
เอ่อโอเคเอ่อ ก็ <laughs> โอเคอันดับแรกก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมที่ที่ ที่คอยเป็นแรง support ให้กับผมมา เอ่อ แชร์สั้นๆก็คือว่าจริงๆแล้วเราสองคนไม่ได้เก่งไม่ไม่ได้สุดยอด ผมยังเชื่อว่าหลายๆคนที่นั่งอยู่ที่เนี่ย หลายคนที่สุดยอดมากกว่าเรานี่ผมผมผมเชื่อแบบนี้ แต่เหตุผลเดียวที่ทำให้ผมได้มาถึงจุดจุดนี้ได้ เหตุผลเดียวเลยคือหนึ่งเราทำต่อเนื่องตลอดตลอดระยะเวลาสองปีสามปีนี้เราไม่มีวันไหนเลยที่เราที่เราไม่เคยทำถึงแม้เราจะเจอสถานการณ์โควิดนู่นนี่นั่นแต่เราก็แต่เราก็ยังทำอย่างต่อเนื่องเพราะเป้าหมายเราแรง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้ผมสำเร็จได้ถึงได้ถึงทุกวันนี้คือมันคือเรื่องของเป้าหมายเชื่อไหมที่เราเข้ามานั่งอยู่ในห้องเนี้ยทั้งหมดทุกคนมีเป้าหมายที่เป็นของตัวเองใช่ไหมบางคนอยากมีเงินเก็บบางคนอยากมีบ้านบางคนอยากมีรถบางคนอยากมีเอ่ออยากมีทองอยากมีอะไรเก็บเป็นของตัวเองบางคนอยากมีเมียคนที่สองจริงไม่จริงไม่ใช่ ทีนี้ทีนี้ทุกคนเชื่อไหมว่า โอเค อ่าเนี่ยคือสิ่งที่เราได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ยเหมือนกันทุกคนเชื่อไหมว่าเราเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เหตุผลเดียวที่ผมยังเชื่อว่าพวกเราสามารถประสบความสำเร็จได้เพราะเรามีเป้าหมาย แต่หลังจากนี้เดี๋ยวสักพักอ่ะมันจะมีคนมาบอกว่าเราทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอกอย่าหลอกตัวเองเลย น้ำหน้าแบบมึงนั่นเหรอจะสำเร็จ คิดใหญ่เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวตกมาจะเจ็บนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้ยินคนเรามีบางคนจะมาบอกเราแบบนี้ ถามว่าผมเคยเจอไหมผมเคยเจอท้อไหมท้อ แต่เหตุผลเดียวที่ ที่ผม ผม สำเร็จเพราะว่าเป้าหมายผมไม่เคยทรยศเป้าหมายตัวเอง ผมศรัทธาในเป้าหมายของตัวเอง ผมไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาฉีกเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ เพราะผมรู้สึกว่า ถ้ายืนที่เท่ที่สุดคือการยืนด้วยขาของตัวเอง และผมก็ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนและผมมั่นใจว่าถ้าวันนี้เรายังอดทนรอคอย ผมเชื่อว่าเราทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ก็ขอบคุณมากๆครับผม โอเคครับ